สวัสดีจ้า โอ้ย บ่ได้ย่าง โอ้ย ถ่ายอยู่ในเถียงคือก่อไผ่นะพี่น้อง โอ้ย ลมว่อยๆ ลมหนาวมาแล้วพี่น้องเอ้ย นี่หน่อไม้ก็เซาเกิดแล้วติบัดนี้ เข้าหน้าหนาวแล้วบัดนี้ กอหน่อไม้ ถ่ายไป นี่ละ อ้อมเถียงนาน้อยนี่ละ ไล่เถียงนาน้อยนี่ละ โอ้ เอา ได้ละ ลมว่อยๆ ลมหนาวมาแล้ว ลมหนาวมาแล้วจ้า วิวอ้อมเถียงน้อยอยู่นี่ล่ะ เถียงน้อย เอา ปิดไว้แล้วตัวนี้บ่อปลา บ่ปิดประตู บ่เฮ็ดประตูไว้ก็ ควายน้อยก็สิเข้ามา อ้อมเถียง ต้องปิดประตูกันไว้ล่ะจ้ะพี่น้อง เถียงหนึ่งของหลานชาย โอ้ย ตัก ฟัก ขิง เออ ล้มซะ กบก็เซาฮ้องแล้วบัดนี้ เข้าหน้าหนาวแล้ว อันนี้ย่ายูนกับหลานเอาปลาน้อยมาให้จ้ะ ก็เลยห่อหมกปิ้งไว้จ้ะ ห่อหมกปลาน้อย ปลาขาวน้อย มีแต่โตงามๆ พี่น้อง หลานเอามาให้มื้อเช้า ก็เลยเฮ็ดห่อหมกปิ้งไว้ ก็กิน เอาไปให้หลานชายอยู่ดอก ซิมอยู่ดอก นี่ ส่งไปทางพุ้นล่ะ โอ้ย บ่อยากออกไปเบิ่งดอกเขาพี่น้องพุ้น <laughs> แดงหายก็ โอ้ย มีแต่หญ้า เอาเขาปีนี้บ่ได้กินเด้อนี่ หน้าบ้านนี่ โอ้ย โอ้ย แนมไปส่ำนี้ก็บ่อยากไปเบิ่งเลย มันเป็นหญ้า เป็นหม่องเลี้ยงงัวเลี้ยงควายไปเลยตัวนี้ โอ้ย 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 บ่ไปเบิ่งไกลดอก บ่เป็นตาไปชม แนมไปแห้งเบิดแล้ว มีแต่หญ้าอ้อยต้อย โอ้ เบิ่งห่อหมกก่อนพี่น้อง ใส่ไฟอ่อนๆ อึ๊บ ไฟอ่อนๆ ปิ้งค้างไว้นี่แหละ สุกแล้วก็สิไปฝากหลานอยู่ จักหมกสองหมก หลานซิมเบิ่ง จักเค็มจักนัวดอกพี่น้อง <laughs> หมกปลา ปรุงกะกะเอาเลย ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ จักสิถ่ายหยังให้พี่น้องเบิ่งดอกเนาะ